โหพูดเองปุ๊บ
มาชมงานเขียนทองกันนะคะ ตัวนี้ นาคพันทรัพย์นะคะพี่ๆค่ะ นาคขาวกับนาคทองนะคะ งานไหมมัดหมี่หกตะกอนะคะ ลงทองนะคะ สวยงามมากนะคะ งานอลังการเลยนะคะ หน้านาง เป็นหน้านางใบโพธิ์นะคะพี่ๆค่ะ
ใคร
ราคา 9,500 บาทนะคะ ราคา 9,500 บาท ตัวนี้ใช้ประดับบ้านก็ได้นะคะ เป็น นาคพันทรัพย์ นาคเรียกทรัพย์นะคะ นาคมงคลนะคะ พี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดนับถือพญานาคนะคะ เก็บไว้ในห้องทำงานหรือว่าเก็บไว้ในบ้านนะคะ เป็นสิริมงคลต่อตัวเองนะคะ ผืนละ 9,500 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ กด ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าจะทักข้อความมาหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ